อลังการงานแมงกะชอนนะครับผมช่วงนี้แมงกะชอนกำลังแพงครับราคา100ถึง150 บาทครับเป็นต้นฤดูกาลครับมาครับหลายคนที่นี่ก็จะใส่เครื่องดักครับผมนี่จะเป็นเครื่องเสียงบลูทูธนะครับแล้วก็เปิดเสียงเรียกแมงกะชอนแล้วก็เปิดไฟครับเขาก็จะมาตกลงในบ่อที่เราทำไว้ครับผมแบบนี้ครับซึ่ง หลายคนก็ทำมาตั้งแต่ประมาณ 3-4 ปีแล้วครับผมได้เยอะมากครับผม ได้เยอะมากครับแมงกะชอนครับมันไม่หมดหรอกครับผมมันมีมาตลอดเลยครับซึ่งแมงกะชอนมันจะเป็นศัตรูพืชที่จะทำให้ข้าวเราเสียหายมันจะชอนไชนะครับมีผลกระทบกับชาวนามากครับผมฉะนั้นการที่หลายคนดักนี้ก็จะเป็นรายได้เสริมอย่างดีเลยครับผมนี่มาทุกแมงครับทั้งแมงจีซอนแมง มดนี่นั่นนู่นนั่นสารพัดอย่างเลยครับผมแมงทับแมงอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายครับเป็นอาหารชั้นดีของหลายๆคนนะครับผมนี่ฮะก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาจากต่างถิ่นมารับนะครับเพื่อนำไปจำหน่ายต่อนั่นเองครับราคาก็ ช่วงแรกๆก็ช่วงนี้ก็จะอยู่ราคาแพง100ถึง150 บาทครับผมราคาก็จะลงมาเรื่อยๆครับผมนี่ฮะแค่เปิดไฟเปิดเครื่องเสียงบลูทูธเขาก็จะมากันเยอะแยะมากมายเลยครับผมลองทำดูนะครับ